มาทำบุญกับยายและทำตัวเองไม่ต้องตัวเองไม่ต้องเสียเงินสักบาทแต่แต่ได้คำอะไรสรรเสริญชื่นชมว่าเนี่ยเป็นนักบุญเป็นผู้ใจบุญ ก็ให้ระวังไว้ อืมแล้วก็อย่าไปชื่นชมดิฉันอยากเตือนสังคมไทยอย่างหนึ่งก็คือ คุณอย่าไปชื่นชมกับการ หาเงินโดยวิธีการที่มันไม่ถูกต้องและเอาเงินที่หามาโดยวิธีการไม่ถูกต้องนั่นแหละไปทำบุญมันไม่ถูก คนไทยไม่ค่อยสนใจนะเห็นใครเขาแบบ ทำบุญช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ก็ชื่นชมเขาแล้วแต่ไม่สนใจว่าเงินที่เขาเอามาช่วยเหลือ มันเป็นเงินที่มาจาก สัมมาอาชีวะหรือว่ามิจฉาอาชีวะ มันต้องดูด้วยเพราะว่าถ้ามันเป็นเงินที่มาจากมิจฉาอาชีวะมันไม่ต่างอะไรกับการฟอกเงินนะคะ เอาเงินบาปมาเปลี่ยนให้มันเป็นบุญ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่มันถูกต้อง มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติ ดิฉันตั้งตัวเป็นอาจารย์อ่ะสมมติวันนี้ดิฉันเป็นอาจารย์แพรรี่แล้ว ดิฉันไลฟ์ TikTok ดิฉันจะขายนะดิฉันบอกว่านี่เป็นครีมที่ปลุกเสกแล้วปกติครีมนี้ถ้าขายปกติต้นทุนร้อยกว่าบาทวันนี้ดิฉันขาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่มันผ่านการทำพิธีแล้ว ช่วยกัน เอฟ หน่อยช่วยกันซื้อหน่อยซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วจะทำให้คนที่ซื้อไปลูกศิษย์ลูกหาที่ซื้อไปชีวิตดีขึ้นนะคะร่ำรวยเงินทองสำเร็จมากแล้วก็น้ำครีมรุ่นนี้เซรั่มรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนสำเร็จกันเยอะมากที่สุด อยาก เอฟ เอฟ เลยพิมพ์รหัสคำว่ารวยมากมาเดี๋ยวอาจารย์ส่งของไป ขวดละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอฟ มาเลยอ่ะพอได้เงินมาเยอะแล้วต้นทุน กำไร สองพันเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่รักลูกศิษย์มากเอ็นดูลูกศิษย์อยากช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกทุกคน แต่ได้เงินจากกำไรจากการขายของให้ลูกศิษย์ สองพันเปอร์เซ็นต์ หวังดีประการหนึ่ง หวังดีประการแรกแล้วนะหวังดีแต่กำไร หวังดีแต่เอากำไร หวังดีแต่เอากำไรได้กำไรแล้วนะอ่าได้กำไรเสร็จปุ๊บ ต้นทุนร้อยกว่าบาทขาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้ไปแล้วสมมติดิฉันนะไม่ได้ว่าใครสมมุติว่าเป็นดิฉันอาจารย์แพรรี่อ่ะเอ๊ะได้เงินเยอะๆเยอะๆแล้วทำยังไงวะ ทำยังไง เป็นอาจารย์คนและคนเริ่มนับถือเยอะทำไงดีได้กำไรเยอะและขายของโอ้ยรวยแล้วไม่รู้จะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เอ้ยคอนเทนต์สิคนไทยชอบคอนเทนต์ คนไทยชอบคอนเทนต์เอ่อให้ทานคนไทยชอบคอนเทนต์ช่วยเหลือกันเอ้ย ไปเอาเงินในบัญชีมาสิอันนี้ยอดเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ที่มันเอฟไปเมื่อคืนกำไรเท่าไหร่ กำไรสิบล้านค่ะอาจารย์กำไรสิบล้านเมื่อคืนเราเราให้พวกมัน F เอ่อเซรั่มได้ประมาณสิบล้านค่ะอาจารย์หาบวกลบแล้วกำไรได้สิบล้าน ไปเบิกมาสักแสนสิไปเบิกเงินมาให้อาจารย์สักแสนหนึ่งไป เดี๋ยวเรามาแจกของเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์นะพวกนี้แจกของหน่อยเอาแสนหนึ่งที่ได้กำไรจากพวกมันน่ะ คืนมันไปคืนมันไปบ้างเอามันมาเยอะเดี๋ยวมันจะแบบสงสารพวกมันเดี๋ยวมันมันมันไอ้นี่ละมันอะไรนะบูชากำไรเราไปหมดแล้วมันบูชากำไรหมายถึงกำไรที่ใส่คอใส่แขนนะครับ มันบูชาวัตถุมงคลเราไปหมดแล้ว เอาคืนพวกมันเอาข้าวสารไปแจกพวกมันสักคนละถุงไป คืนไปสงสารมันจะได้มีข้าวสารกรอกหม้อเพราะว่ามันเอาเงินมาบูชา เอ่อสร้อยคอสร้อยคอเอ่ยกำไรเอ่ยพวกเราไปหมดแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเสียเงินเยอะขนาดนี้นะเอาไงดีวะ เอาเดี๋ยวให้มันช่วย F แล้วกันคนที่มันมีเงินเยอะมันดูเราเยอะเดี๋ยว เอารหัสที่รหัสขึ้นดิรหัสขึ้นจอเลยดิ F เลยไปดูที่ในในแมคโครเท่าไหร่ข้าวสารถุงเท่าไหร่ให้มัน F ให้มัน F หน่อยให้มัน F หน่อยเอาข้าวสารขึ้นเลยรหัสข้าวสารปลากระป๋องเอากระปลากระป๋องขึ้นรหัสปลากระป๋องขึ้นดิ แจกอะไรวะข้าวสารปลากระป๋องเอามาม่ารหัสมาม่าขึ้นหน่อย ขอรหัสมาม่าด้วยรหัสมาม่า ให้ให้มัน F หน่อย ให้มัน F หน่อยสิบนาทีสิบนาที ลูกศิษย์ค้าสิบนาทีนะอ่ะรหัสบุญรหัสบุญสิบนาที รหัสรหัสบุญสิบนาที F มานะอาจารย์ให้เวลาแค่สิบนาที F มาเลยรหัสบุญทุกทุกคนลูกศิษย์ทุกคนปรับดวงกันช่วยกัน ชีวิตจะได้มีขึ้นเราทำบุญทำทานนะเดี๋ยวอาจารย์ไปแจกโรงทานอาจารย์เป็นตัวแทนนะอาจารย์เป็นสะพานบุญนะช่วยกัน F มา อ๋อเดี๋ยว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 อะไรอะไรนะ อ๋อจะไปทอดผ้าป่าเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเราต้องมาเสียเงินหลวงพ่อขอผ้าป่าเหรอเอาได้